สวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้ยังอยู่ที่ ภารกิจนะครับผมการเก็บกู้ รถอ้อยนะครับ คว่ำนะครับรถพ่วงนะครับรถพ่วงรถเทรลเลอร์ครับ หรือว่า เขาเรียกว่ารถกึ่งพ่วงครับ ขนอ้อยมา ไม่รู้ว่ามาจากไหนครับ บริเวณบ้านมอเหนือครับ หลุดโค้งครับ พลิกคว่ำนะครับลงตรงนี้ครับ ลูกมันขูดไปตะนี้ หัวมันก็เยอะซื้อพุ่น
เนี่ยเริ่มถึงพื้นเลยเนี่ย
คนก็สิเด่นออกจากรถ ตัวหันอ้อยก็สิ รถก็สิไหลไปพอดี
ไหลไปเรา
ไหลน้ำข้นไปพอดี
กระเด็นออกมาจาก
ครับ
ลงเสาไฟนี่รถแถไป
รถแถไปเกือบถึงคน เขาบอกว่าทับคนอยู่นะอ้อยนะ อ้อยนี่ทับคนอยู่
คนหล่นก่อน
ครับ
พอคนหล่นปุ๊บ คนอยู่ตรงนี้แต่รถมันไถไป
ครับ
อ้อยขึ้นไปถึง
ครับผม
ประมาณนั้น
ครับ โชเฟอร์อาการล่าสุดบอกว่ากระดูกซี่โครงหักนะครับ ก็ ขอให้ปลอดภัยครับผม น่าจะกระเด็นออกมาจากรถนะครับแล้วก็ไป โดนกับ เนี่ยครับขอบทางเนี่ยครับ ฟุตบาทเนี่ย โชเฟอร์ขับเองนะครับเป็นเจ้าของรถเองขับเองนะครับปกตินิสัยการขับก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรนะครับจากเพื่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนที่มาด้วยกันนะครับ เป็นรถอ้อยทางไกลมาจากทางชัยภูมินะครับ ร่องรอยของการไถไปประมาณ10 เมตรครับ ประมาณ 7-8 เมตรนะครับ เสียหลัก คันนี้เต็มไปแล้วครับ1คัน เอาใส่อีกประมาณ ถ้าเป็นรถเดี่ยวก็น่าอีกประมาณ2คันครับถึงจะหมดครับ มันมาขั้นกลางนี่แหละพ่อ คือว่าไปอีกหน่อย ฮะ รถคีบมันต้อง
ใส่กลางก้อนนู่นหวะอันนี้ใส่ท้ายก้อน
ยับเอาติ รถอันนี่ถอยหน้าถอยหลังเอาติ อ๋อ
เอาไว้ที่เสมอเสมอไฟพอดีว่าใช่
นั่งรอครับ สรุปว่า ไงสางเขียว สรุปว่า สรุปงาน สรุปงาน สรุปว่าไง
เลยครับ
เป็นไง
ฮะ
เป็นมาจ้างครับ
สรุปว่าเพิ่นมาจ้าง
เราไปกินเบียร์อยู่บ้าน
กลับไปนอนกินเบียร์อยู่บ้าน พอมาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ เจ้าของนะครับ
บาดเจ็บ
บอกว่า
ของรถเจ็ดแสนบาท
จะเอารถ 10 ล้อครับมาดึงกันเองนะครับ ก็เลย เราก็เลยหมดหน้าที่ไปนะครับ กลับบ้านครับกลับบ้านมาเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องชมนะครับรอชมอยู่ ว่ามันสิดึงยังไง เอา10 ล้อมาดึง
ครับแต่มันมา
เอาแม่พ่อมากวนหนู
ทีมงานครับก็มี1 2 3 4 คน
เอาไอ้พ่อมากวนหนูค่ะ ไปจ้ากลับบ้านจ้า
โอ้ยไม่ได้เห็นเจเฟิร์นแบกสลิงเลยมือเนี่ย ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม เอามาดูอีกรอบนี้ก็เต็มไปแล้วอีกหนึ่งพ่วงครับ ที่ใส่แม่ครับ
เอา
ใส่ลูก
พอยัง
ใส่ลูกเต็มไปแล้วครับ
เอาฮะ
คนขับตอนนี้ก็มีอาการล่าสุดนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังเจาะ บอกว่าเจาะเลือดนะครับ ออกจาก ปอดนะครับ ผม ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้ปลอดภัย เห็น ที่เพื่อนกันนะครับ โทรหากันนะครับ บอกว่า มีอาการเลือด ตกค้างที่ปอดนะครับ แล้วก็มีอาการซี่โครงหัก ครับซี่โครงหักนะครับ ก็ขอให้ปลอดภัย นะครับลงตรงนี้ ตัวคนขับนะครับ กระเด็นออกจากรถ แล้วก็มาลง ตกบริเวณนี้ครับ เนี่ยแก ร่างของแกน่าจะมากระแทกกับเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็เลย มานอนอยู่ตรงนี้ครับ อ้อยพอดีอ้อยก็ ร่วงลงจากรถมาก็มาติดตรงนี้พอดี เสานี้นะครับ ถ้าไม่มีเสานี้ อ้อยน่าจะ ทะลักมา ทับร่างของแกนะครับ นี่โชคดีมากที่เสาตัวนี้เป็นตัวช่วยชีวิตก็แล้วกันครับ นี่ ครับตัวของคอกรถนะครับ มันชนเข้ากับ barrier ตัวนี้ครับ ตัวตอหม้อเสาไฟนี่ครับ ก็เลยรถก็เลยไม่ถลายมาอีกนะครับ ก็เลย
พ่อใหญ่สิถ่ายคลิปสองบ่
ฮะ
ถ่ายตอนที่เขาจะเอาขึ้นบ่
ใส่
ของพ่อใหญ่ถ่าย
ก็ท่าอยู่นี่ดิ
ตอนมันแม่นตอนที่ซุ่มรถแมคโครมาเอาขึ้นเนี่ยพ่อใหญ่
ครับเลือ ดของแกครับ
พ่อใหญ่มันตกลงเลยนี่ได้เรียก
ขอให้ปลอดภัยครับขอให้ปลอดภัย โอ้ย เรื่องที่ใครๆ ไม่อยากเจอครับไม่มีใครอยากเจอ
นะคะ
เพียงแค่ เสี้ยววินาทีนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ช่วยกันระมัดระวังกันด้วยครับ บรรดาโชเฟอร์คนขับรถนะครับ ช่วยกันดูแลกันด้วย ตอนนี้ก็เวลาก็ค่ำลงค่ำลงแล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อ๋อรถที่จะมาเก็บกู้นะครับ รถที่จะมาเก็บกู้รอบนี้ครับเป็น ไม่ใช่ ทีมงาน ของช่างเขียวครับเป็นหนองบัวคงเดชครับ มาแล้วครับ อาจจะเป็นประกันนะครับในเครือกันนะครับ ถ้าเป็นของหนองบัวคงเดชน่าจะเป็นรถที่มีประกันนะครับ มาแล้ว หนองบัวคงเดชสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ รถยนต์หนองบัวครับเจอกันอีกแล้ว
<laughs>
ชิวๆพี่ชิวๆดึงแป๊บเดียว
ดึงแป๊บเดียวเลยป่ะเนี่ย
ครับผมรออ้อยออกก่อน
รออ้อยออกนะครับ เอา ทำการสต็อปเบรกรถแล้วครับ ใช้บริการหนองบัวคงเดชครับ ในการวินดึงครับดู ว่าจะไหวไหมครับ ด้วย FG8J ครับ น้ำหนักพอไหม เอาลุ้นช่วยกันครับ ขออภัยเพื่อนร่วมทางด้วยครับ โอ้ ลูดครับ จะไหวไหม ต้องเอารถคีบช่วยครับ ต้องเปิดทางให้รถวิ่งก่อนบ่ นี่ครับการทำงานแบบนี้ รีบเร่งครับ ให้รถไปก่อนนะครับ โอ้โห รถใหญ่ๆด้วย เอาไม่เด้
ไม่ครับ ก็ไม่
ทาเก้านี่บ่
เว้ย ไม่
เป็นไร โอ้ ทีนี้ใช้ลอกครับ แบบนี้กำลังจะเยอะกว่าครับ
เฮ้ยเอาผมออกทั่วทันนั้นนะ
<laughs> ไปยืนอยู่หันตัว รูดเหมือนเดิมไหม โอ้นะครับ โอ้ ดูมาไหม โอ้มาครับแต่ว่ารถก็รูดเหมือนกัน โอ้ ทำแบบนี้ก็คือ น้ำหนักจะลงพื้นครับ โอ้มาครับมา โอ้ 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 รุนแรงมาก ร่องรอย ประตูฝั่งซ้าย เสียหายครับ แก้วได้หามเอ้ย จะลากออกก่อนครับทีนี้